อ่าเจอสาเหตุแล้วรถคันนี้ เนี่ยเหรอ เนี่ยก็ใส่โซ่พันล้อเสีย โอ้ข้างหน้า
ข้างหน้า
โอ้ข้างหน้าชน
เสียที่ไหนล่ะดูหน้าดิ
ชน หน้าบุบนิดหน่อย
อ๋อชนหน่อยชนหน่อยอาจจะหมุนนะนะ ก็มัน
มันลื่นหรือเปล่าไม่รู
ใช่ใช่
้
ไม่ก็ไอคนอื่นอาจจะมากระแทกก็ได้
อ่า หมุนไปชนเลยฮะ
ไอรถเก๋งนะมันมันชนหรือเปล่า
อืม
อ่ะแล้วนั่นเขาเดินเหรอนะแล้วนั่นเขาเดินเหรอ
สวนกันอ่ะสวนกันอ่ะแซวสวนกัน
นั่นคนหน้านั่นทำไมเขาเดินเหรอ
ใครเดิน
เออ
เขาทำไมเขาเขาไม่รีบเหรอ
รถมันจอดข้างหน้า
เรา แล้วรถเรามีโซ่ไหม
อืม ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มี ก็ยังบอกเลยว่ารถของลุงนี่เจ๋งเลยติดต่อไลน์ไว้เนี่ย
ไม่ไม่คิดจะพันโซ่ด้วยนะ
โปรเจ้าเลยเนี่ย
ชิวๆ
คนขับก็เจ๋ง
ตอนเนี้ยได้กลิ่นไหม
ไม่ใช่รถเรา
ลดลงลดลง
ไอ้คนนี้มันทำไมวิ่งอย่างนั้นอ่ะ
วิ่งแบบรถดิ
อืม
โคตรหมอก
เจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ที่เห็นปิดแล้วแม่เหม็น
เขาเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
เออไอ้นินมันเปิดประตูเนี่ยต่าง เปิดข้างรถมา
ไอ้ปอยถาม